สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะขายนะครับ ขายพลาสติกแข็ง นี่ครับพลาสติกแข็ง ก็ ขายสองราคานะครับ นี่บนรถผม นะครับ ก็ พลาสติกแข็งแบบนี้ ก็เท่านี้แหละครับ แล้วก็กาบโทรทัศน์นี่ครับโทรทัศน์ หลังจากที่ผมขึ้นกาบโทรทัศน์เสร็จนะครับตัวก็คือตัวนี้ เป็นพลาสติกแข็ง ผมก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ สีขาวเมื่อวานนี้ จ้างพนักงานฟันให้นะครับมีดฟัน ก็คือ ที่เขาให้ฟันนะครับ ฟันแบบนี้แล้วก็ เขาถึงค่อยซื้อนะครับ ไม่ฟันไม่ซื้อ ก็ฟันแยกไปสองราคาครับ นี่เป็นสีขาว นี่เขาบอกว่ามันบดยากครับ นี่ ก็เอาเหล็กออก นี่ครับผมขายแบบนี้นะครับ ส่วน ชิ้นเล็กอย่างนี้ ก็เก็บผสม ขายไปนะครับเทเล็กเทละน้อยนี่ครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ก็ปนกันไปนะครับ ชุดที่แล้วผมก็เก็บนะ นี่ก็ยังมีเยอะอยู่ นะครับ ปัจจุบันนี้ราคาพลาสติกแข็งก็ยังพอไปได้นะครับ แต่พลาสติกอ่อนมันก็ ไม่ค่อยได้แล้วนะครับพลาสติกอ่อน นี่ครับพลาสติกแข็งที่ผมเลือกนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ ปนไปนะครับ ที่จริงเขาก็ไม่ซื้อนะครับเอาไปเยอะๆเขาไม่ซื้อนะครับประเภทนี้ ผมเลยเลือก ปนไปเทเทน้อยครับเมื่อก่อนกองใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ผม ชำแหละนะครับ แล้วก็ ที่ ผมไม่ได้ชำแหละ ก็มีนะครับ แต่มีน้อยครับไม่ นะครับอย่างไม้ค้อนยุงเนี่ยเมื่อก่อนผมแกะ เดี๋ยวนี้ไม่แกะครับขายอย่างนี้เลย นี่ก็เป็นพลาสติกแข็งครับเรียกพลาสติกแข็ง นี่ครับ บางโรงงานเขาก็บดนะครับ แต่ผมไม่ได้บดขายอย่างนี้เลย ขายเป็นชิ้นใหญ่เลยครับ อันนี้เขาก็ไม่ซื้อนะครับ ซื้อเป็นพลาสติกอ่อน เพื่อหน้าโคมไฟ นี่ครับ เอาไปอย่างนี้เลยครับ ก็ไปแกะขายแบต มีแบตเตอรี่นะครับ อย่างไฟท้ายรถนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายรถ นี่ครับ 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 พลาสติกแข็ง กองนี้เลือกแล้วก็เลือกอีกครับ กองนี้ พลาสติกแข็งนะครับ จะดังก๊องแก๊งก๊องแก๊งนะครับ นี่เป็นงานแกะ เอาไว้แกะ นี่ครับ นี่ก็เป็นงานพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็จะไปเลือกกองโน้นครับ ก็มีทั้งแข็งทั้งอ่อนนะครับ นี่ครับ